เพชรพารวยสวัสดีพี่สู้ผู้ทุกคนกับผม เมื่อนี้สิมาตามแนวทางลาวพัฒนาของ ปู ศูนย์เจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ ของปูศูนย์เจ็ดนี่ก็ ลาวพัฒนาเมื่อคืนมันออกบนก็ออกเก้าเก้าล่างก็ออกเจ็ดเก้าเนาะพี่น้องเนาะ ส่วนเลขสามตัวก็คือตองเก้าละ ของปูศูนย์เจ็ดเลขวิ่งลูดมาน้ำกันจับคู่ก็เข้าเจ็ดเก้าล่างเข้าล่างตรงๆเด้อพี่น้องเด้อ เข้าล่างตรงๆของปู ศูนย์เจ็ด ปูลาวพัฒนาปูศูนย์เจ็ด เลขวิ่งนี่ปูให้เจ็ดกับเก้าก็มาน้ำกันปูจับคู่กับเจ็ดเก้าก็คือเข้าเจ็ดเก้าตรงๆ พี่น้องเฮาก็ขี่ โชคหมานกับปูอยู่เนาะพี่น้องเนาะของปูศูนย์เจ็ดของเฮา มามันเล่ามันจะออกวันที่สอง เพราะว่าเลขมันก็ต้องตกเก่าตัวเดิมบ่ได้เปลี่ยนแปลง ที่แอดลงไปได้กลุ่มกับพี่น้องในกลุ่มกับขี่โชคหมานกันอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องท่านใดจะเข้ากลุ่มเด้อพี่น้องเด้อเข้าฟรี เข้าได้ทั้งสองกลุ่มนะพี่น้อง อันนี้กลุ่มแรกนี่ กลุ่มแรก ก็ ไอดีไลน์มาได้แอดไลน์มาได้เนาะพี่น้องเนาะ แปด ศูนย์แปดศูนย์แปดห้าเจ็ดหกหกแปดศูนย์อันนี้ก็เข้าฟรีนะพี่น้อง อันนี้ กลุ่มใหม่นี่ก็คือ บ้านเฮ้าหวยเล่าห้าน้อยนี่ก็คือเข้าฟรีที่กัน ศูนย์เก้าสองเก้า หนึ่งแปดศูนย์เจ็ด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 สามตัวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเฮาก็แคปหน้าจอด้วยครับเด้อ ห้าน้อยนี่ก็แตกคู่มือมือละสองน้อยล่างมือก็น้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ มือละสองน้อยน้อยหนึ่งใครว่าเข้าคู่มือแตกคู่มือเข้าคู่มือห้าน้อยได้อพี่น้องเด้อ แอดกะสิลงกลุ่มไปกะสิมี ลาวมีห้าน้อยได้อพี่น้องมีลาวมีห้าน้อย ส่วนรัฐบาลไทยนั่นก็โค้งสุดท้ายก็ได้ลงให้ เอฟ ซี เบิ่งคือกัน รัฐบาลไทยก็ลงคือกันเด้อพี่น้องเด้อ เข้ามาพี่น้อง ฟรีพี่น้อง บ่เสียเงิน เข้าฟรี เอา วันจันทร์เด้อพี่น้องวันจันทร์ วันจันทร์ที่หก ปู่ศูนย์เจ็ด วิ่ง ลูดบนล่าง สาม สามกับแปด สามกับแปดมานำกันอีกคืองวดที่แล้วเด้อเก่ากับ เจ็ดกับเก่า แต่ปูจับคู่ให้อยู่เจ็ดกับเก่างวดที่ผ่านมา แต่งวดนี้ ปูบ่จับคู่สามแปดได้อพี่น้องเด้อเขาจับเอา มานำกันได้ได้อพี่น้องได้อมานำกันได้ สามกับแปดมาด้วยกันได้ ส่วนจับคู่ สี่สาม ห้าสาม เก้าสาม สี่สามเก้าสามเอ้ยสี่สามห้าสามเก้าสาม สี่หนึ่ง ห้าหนึ่ง เก้าหนึ่ง สี่แปด ห้าแปด เก้าแปด คือเก่าแล้วพี่น้องเด้อคือเก่า คู่ศูนย์เจ็ดที่มีเลขกันเลขเบิ้ล คู่ศูนย์เจ็ดนี่ที่มีเลขกันเลขเบิ้ล หนึ่ง หนึ่ง เลขกันเลขเบิ้ล เจ็ด เจ็ด ที่เบิ้ลนึกอยู่บ่ เมื่อคืนก็เก้าสามตัวแล้ว ที่มาหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดบ่ กันเบิ้ลด้วยพี่น้องหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ด ปูบ่มีตัวเน้นได้พี่น้องบ่มีตัวเน้นบ่มีตัวเด่น ถ้าเน้นก็คิดเน้นติดสามกับติดแปดเลยพี่น้องหลักสามกับหลักแปดนี่แหละ บนล่างไปกลับได้พี่น้องเด้อบนล่างไปกลับ ถึงงวดที่ผ่านมาเขาเจ็ดเก้าตรงๆค่ะ มันกับบ่แน่เนาะพี่น้องเนาะ บนล่างวิ่งลูดสามกับแปด ส่วนจับคู่นี่ก็ สี่สามห้าสามเก้าสาม สี่หนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่ง สี่แปดห้าแปด เก้าแปด กันเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดได้อพี่น้องเด้อเอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่ง กันบ่มักกับพาน ตัวเลขเป็นแค่แนวทางได้อพี่น้องเด้อ อันนี้คือลาวพัฒนาวันจันทร์ที่หกพฤษภาคมสองห้าหกเจ็ดของปู่ศูนย์เจ็ด เอากราบ ขอบพระคุณปู่ศูนย์เจ็ดดลายครับผม เอาวันจันทร์ที่หกสองทุ่มครึ่งคอยพี่น้องเฮา โชคหมานสู้ผู้สู้คน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนรวยๆเฮงๆ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจพารวยนะครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม